นี่ เพื่อนพี่ที่ยืมตังไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืนเหรอนี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ
เออนะเขาอาจจะลำบากอยู่ก็ได้ แต่ถ้าเขามีอ่ะ เขาคงมาคืนแหละ
พี่ก็ทวงหน่อยสิ นี่เราไม่ได้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ที่จะให้ใครยืมก็ได้นะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวพี่ทวงให้เอง
เดี๋ยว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 ตลอดอะ
ฮัลโหลไอ้หมิง เงินที่มึงยืมกูไปอ่ะจะคืนได้ยังวะ
โทษทีว่ะต้า ช่วงเนี้ยกูไม่มีเลยว่ะ เดี๋ยวถ้ามีแล้วกูรีบคืนให้นะ
เอ้ยแต่ว่า
เฮ้ยต้า กูยุ่งอยู่ แค่นี้นะ
ฮัลโหลเดี๋ยว
พี่ต้า เดือนนี้ค่าใช้จ่ายเราเยอะมากเลยนะ นี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วอะ ค่าห้องยังไม่พอจ่ายเลย
ยังขาดอยู่เท่าไหร่
หกร้อยกว่าบาทอะพี่ หนูบอกพี่แล้วใช่ไหม ว่าอย่าเอาเงินไปให้ใครยืมไปมั่ว แล้วทีเนี้ยเป็นไงล่ะ
นี่พลอยพูดอะไรเนี่ย ไอ้หมิงนั่นเพื่อนพี่นะ
เพื่อนพี่งั้นเหรอ ถ้าเขาเห็นพี่เป็นเพื่อนจริงๆอะเขาต้องคืนแล้วหรือเปล่า ทีเนี้ย เราจะไปหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าห้อง หนูขอเหอะพี่พี่เลิกทำตัวเป็นพระเอกสักทีได้ไหม ขนาดตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยอะ แล้วยังจะไปช่วยคนอื่นเขาอีก
เออ บ่นอยู่ได้ เดี๋ยวเงินที่ขาดอ่ะพี่จะหามาให้เอง
เร็วๆด้วยล่ะ
มีนาเงินเดือนพี่ออกแล้วนะ มีนาอยากได้อะไรบอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ซื้อให้
จริงเหรอคะ มีนาอยากได้ ไอโฟน สิบสาม ค่ะ
ได้สิเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
พี่หมิงอะใจดีที่สุดเลย
เอ่อ เดี๋ยวพี่รับโทรศัพท์ก่อนนะ
ค่ะ
ฮัลโหล
เงินหนึ่งพันที่มึงยืมกูไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืนวะ นี่ก็ผ่านมาตั้งหนึ่งปีแล้วนะเว้ย
อะไรของแกวะ เงินแค่พันเดียว แกทวงอะไรนักหนาวะ มึงอยู่ไหน เดี๋ยวกูจะรีบไปหา
โอเค งั้นเจอกันที่เดิมแล้วกัน
เออแค่นี้แหละ
ใครเหรอพี่
ก็เพื่อนพี่อะสิเงินแค่พันเดียวไม่รู้จะทวงอะไรนักหนา
ใจเย็นก่อนนะคะ สั่งอาหารดีกว่าค่ะ เนี่ยมีอะไรน่ากินเยอะมากเลยนะพี่ ร้านเนี้ยมีนะ
ต้า มึงจะทวงเหี้ยอะไรนักหนาวะทวงเช้าทวงเย็น อันนี้ตังมึง กูไม่คิดเลยนะ ว่ามึงอ่ะจะกล้าทวงเงินกู เงินแค่พันเดียวอ่ะ มึงจะตัดความเป็นเพื่อนกูเลยเหรอ
มึงพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าไงวะ หมิง มึงจำที่นี่ได้ไหม เฮ้ยไอ้หมิง ว่าไงวะมึง
ต้ากูมีเรื่องเดือดร้อนอยากขอความช่วยเหลือจากมึงหน่อยวะ เออ คือมึงพอจะสะดวกให้กูยืมสักพันหนึ่งไหม คือตอนนี้กูไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทเลยว่ะ ขอตังค์กินข้าวถึงสิ้นเดือนก็ยังดี เดี๋ยว เงินเดือนกูออกแล้วจะรีบคืนมึงเลยนะเว้ย
ได้ดิเพื่อนเรื่องเล็กน้อยน่ะ อ่านี่ ถ้าเงินเดือนมึงออกแล้วสิ้นเดือนอ่ะอย่าลืมคืนกูนะเว้ย
เออน่าขอบใจมากนะเว้ยไอ้เพื่อนรัก
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่ เงินแค่หนึ่งพันบาท มึงรู้อะไรไหม สิ่งสำคัญอ่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่จำนวนเงินเว้ย แต่มันขึ้นอยู่กับสัจจะของมึง กฎของการยืมเงินอ่ะ ยืมแล้วต้องคืน ที่มึงถามกูว่า แค่เงินหนึ่งพันบาท ยอมตัดขาดความเป็นเพื่อนกับมึงงั้นเหรอ ตอนนั้นน่ะที่มึงเดือดร้อน กูเอาเงินให้มึงยืมหนึ่งพัน ทั้งที่ตัวกูมีแค่พันสอง แล้วตอนนี้อ่ะกูแค่มาทวงเงินของกูคืนอ่ะ กูผิดด้วยเหรอวะ กูจะบอกอะไรให้มึงนะ ยืมแล้วไม่มีปัญญาคืนเนี่ยอย่ายืม ยืมแล้วไม่รู้ว่าจะคืนเมื่อไหร่อ่ะอย่ายืม และตอนนี้นะ กูรู้สึกว่าเงินหนึ่งพันเนี่ย มีค่ามากกว่าเพื่อนอย่างมึงซะอีก ใจเขาใจเราเว้ยหมี